อ้อโหผมมาแล้วนะครับกับสเก็ตฟุตบอลแล้วก็เอฟชนายุทธนะโอ้โหมาตามข่าวสารกันหน่อยไม่รีรอนะครับมีข่าวสารของลิเวอร์พูลกับโดมินิกโซบอสไลมาตามให้หน่อยมาจ้าฮะอันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดียแลนติกนะครับรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยให้ความสนใจที่อยากจะเซ็นสัญญากับโดมินิกโซบอสไลครับตัวรุกของไลป์ซิกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ในสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลเนี่ยเข้าพบกับตัวแทนของโซบอสไลด้วยความสนใจที่อยากจะดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดเลยยังก็ตามครับดีลนี้เป็นดีลที่ซับซ้อนสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็ภายในสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยอมรับว่าการปิดดีลนี้จะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยโซบอสไลมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ70ล้านยูโรแต่ยังไม่แน่ชัดว่าจะหมดเขตตอนไหนเพราะแต่ละรายงานไม่ตรงกันนะครับและที่สำคัญนะครับการย้ายทีมจะต้องใช้เงินแบบมหาศาลเลยสำหรับโดมินิกโซบอสไลรายงานจากลูกพี่อย่างโรมาโน่บอกว่าเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของโซบอสไลครับจะหมดเขตหลังพ้นวันที่30มิถุนายนนี้ไปแล้วหากมีการยื่นข้อเสนอหลังจากนั้นครับเงื่อนไขจะไปมีผลในตลาดหน้าหนาวแทนนะครับ นักเตะมีสไตล์การเล่นเข้ากับความต้องการที่เจอร์เก้นคล็อปอยากจะได้และลิเวอร์พูลมองหาตลาดซื้อขายรอบนี้เลยซึ่งก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจในตัวเมสันเมาท์ของเชลซีไว้ด้วย เวลานี้โซบอสไลเป็นเป้าหมายที่หลายทีมเนี่ยให้ความสนใจรวมไปถึงลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลหงแดงเนี่ยก็ให้ความสนใจเคเฟรนตูรามรวมไปถึงโรเมโอลาเวียสำหรับการเติมแดนกลางนะครับ ยังไงก็ตามหาการให้ทีมมันเกิดขึ้นจริงๆก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการที่ลิเวอร์พูลปล่อยฟาบิโอคาร์วัลโญไปอยู่กับไลป์ซิกในแบบยืมตัวโซบอสไลครับเป็นนักเตะ key man ของไลป์ซิกโดยผ่านการลงสนามในฤดูกาลที่ผ่านมาไป48เกมยิงได้10ประตูนะครับ ต้องมาตามครับตอนนี้ลิเวอร์พูลมีข่าวกับโซบอสไลเฉยเลยนะครับ โอ้โหจะเป็นไปได้หรือเปล่าสำหรับดีลนี้มันค่อนข้างที่จะราคาสูงจัดเลยนะครับจะบอกว่า70ล้านยูโรเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยสำหรับลิเวอร์พูลนะครับเม็ดเงินมหาศาลทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็จัดมาได้เลยฮะจัดไปเลยวัยรุ่น